สวัสดีเพื่อนๆ FC เอกนะ วันนี้เอกจะมารีวิว6ล้อให้3คันนะ เป็น NPR 150 นะฮะปี 61 เดี๋ยวเรามาดูสภาพนะฮะโดยรวม รถสวยๆ พร้อมใช้งานนะฮะ ตู้เย็นสแตนเลสนะฮะ ยาว 5 เมตรนะฮะ ต่ออู่เฉลิมการช่างนะฮะ เป็นตู้รุ่นใหม่แล้วนะรถสวยๆนะ ปี 61 สภาพดีทั้งหมดเลยนะ รถสวยๆนะเฮียพาชมนะ มีไมล์110,000โลกับ120,000นะฮะ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะฮะ โทรมาสอบถามพี่เอกได้นะฮะ รถสภาพดีพร้อมใช้งาน ทั้ง3คันเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู นะ สนใจก็โทรมาเบอร์นี้นะฮะทั้ง3เบอร์ได้เลยนะ นี่เลยเบอร์นี้เลย นะเดี๋ยวเราพาชมนะ รถสวยๆนะเอกคัดรถสวยๆมาให้ลูกค้าอยู่แล้ว นะ ทั้ง3คันเลยนะฮะอ่ะเปิดตู้ชมภายในตู้ดู ว่าสวยไหมนะ สวยๆทั้ง3คันแล้วเป็นตู้รุ่นใหม่แล้ว นะภายในจะไม่มีดีเบตนะ สวยเลยนะ ทั้ง3คันนะ อันที่สองนะสวย รุ่นใหม่ตู้รุ่นใหม่นะ ไม่มีดีเบต สวยๆเลยนะทั้ง3คัน นะเพื่อนๆท่านใดสนใจจะเอาไป ต่อยอดธุรกิจนะฮะ ขนส่งน้ำแข็งนะ เดี๋ยวจัดการให้นะรถสวยๆทั้ง3คันเลยนะสภาพสวยพร้อมใช้งานทั้ง3คันเอาปิดปิดปิด นะ เฮียก็ฝากไว้เป็นทางเลือกนะสำหรับรถมือสองนะฮะ ที่มีคุณภาพที่เอกคัดสรรมาให้นะฮะ รถดีมีคุณภาพกับ NPR 150 นะทั้ง3คันปี61นะ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ลองโทรมานะ081นะฮะ6414989เนี่ยเฮียยินดีครับมีไฟแนนซ์รองรับทุกคันนะฮะลูกค้าประวัติดีก็จัดยอดให้เต็ม ดาวน้อยนะผ่อนได้5ปีนะ4ปีถึง5ปี เพื่อนๆท่านใจสนใจนะฮะหรือหาอยู่ก็ไม่ผิดหวังใน3คันนี้นะฮะมาเลือกเอา ไปต่อยอดธุรกิจวันนี้เฮียก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะ สนใจก็โทรมาฮะ0816414989เฮียยินดีครับ ลองมาโทรมาปรึกษากันดูนะวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ